สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้วนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดจีรนันท์ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้ 678 ก็มีเลข 7 นะครับ เข้าหลักร้อย หวยออก 700 สำหรับงวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 901 นะครับ 901 ตามนี้ทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ใบนี้เด่นบน 110 หน่วยเลขเด่นแบบ 4 ตัว สูตรนี้สามารถเก็งด้านล่างได้ด้วย งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ 6 7 8 9 ก็มีเลข 7 นะครับ เข้าหลักร้อย สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 2 3 4 5 นะครับ 2 3 4 5 ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอไปนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทาง 10 บนของแอตตา สูตรคำนวณของอาจารย์งวดก่อนได้ 014 ก็มีเลข 0 เข้าหลัก 10 นะครับ สำหรับสูตรหลัก 10 ของแอตตาที่เห็นจะมีอยู่ 2 งวดนะครับ 2 งวด อีกสูตรหนึ่งก็เข้านะครับ แต่ว่าอาจารย์เจ้าของข้อมูลให้สูตรนี้มาก่อน สำหรับงวดใหม่ สูตรนี้แอตตาคำนวณได้ 125 นะครับ 125 ตัวเด่นของอาจารย์เจ้าของข้อมูลก็เห็นจะเป็นเลข 5 ทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทาง 10 บนแบบ 3 ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนบนของแอดบายทิเบิลพี งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับใบตรงกลางไม่มีเลข 0 งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 7 นะครับงวดที่ออก 779 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 12746 ครับ 12746 วันที่ก็อยู่ด้านบนทุกท่าน 16/2/2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวสูตรคำนวณสูตรนี้ เป็นของแอดกัปตัน ผมลงให้มาแล้ว 3 งวดก็เข้าทั้งหมดครับ งวดล่าสุดนี่มีเลข 0 เข้าทั้งสอนอเลยนะครับ งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 9 เข้าหลักหน่วย งวดที่ออก 779 ย้อนไปอีกงวดมาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ มี 9 กับ 0 งวดที่ออก 209 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 16 กุมภาพันธ์ แอดกัปตันคำนวณได้ 8904 ตามนี้นะครับ 8904 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน 6 กุมภา 68 ครับ แนวทางสูตรคำนวณสนบน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มบรบือเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวของแอดหนุ่มบรบือ งวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปทุกท่าน งวดใหม่ก็ ใบนี้นะครับ 16 กุมภา 68 อาจารย์เจ้าของข้อมูลทำได้ 10 ชุดนะครับ แถวละ 5 2 แถว ถัดมาก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มด้านล่างของแอดโจ งวดก่อนผมลงให้อยู่นะครับ ใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณเข้า 51 ตรงๆสำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวานะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน 24 25 26 27 33 34 35 36 51 52 53 54 88 89 80 แล้วก็ 81 แนวทางสูตรคำนวณของแอดโจ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มของแอดเอื้อยลา แอดเอื้อยลางวดที่ผ่านมาเลขเด่นด้านบน คำนวณได้0ก็มาอยู่นะครับ เลขชุด ที่แอดเอื้อยลาให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นนั้นหลุดไปทุกท่าน ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น704ครับผิดหลักหน่วยไป ข้อมูลล่างหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเด่นด้านบน ของแอดเอื้อยลาได้เลข8นะครับได้เลข8 2ตัวชุดเดียวได้81 3ตัวได้381 481แล้วก็581แล้วก็เด่นด้านล่างได้เลข5ชุดล่างได้52 53แล้วก็56ครับ วันที่อยู่ด้านบนทุกท่าน 16/2 ต่อมาจะเป็นแนวทางของ SK แล้วแต่ดวง เลขเด่นตรงกลางของ SK คำนวณได้5กับ7 2ตัวฝั่งทางซ้ายได้01 09 99 52แล้วก็ฝั่งทางขวาได้50 41แล้วก็61มาต่อกันที่แนวทางแต้มล่างของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาไปฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับมีแต้ม6ทุกท่าน5กับ1นะครับหวยออกล่าง สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ แต้มล่างของอาจารย์วันชัยได้0 2 3 5 6 7 8ทุกท่าน0 2 3 5 6 7 8วันที่ก็16เดือน2ปี2568นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน ต่อมาครับมาดูนิตยสารกันต่อเลยใบนี้เป็นแนวทางของอนิวัฒน์แว่นนะครับเด่นบนเลขเด่น2ตัว งวดที่ผ่านมาคำนวณได้4กับ3หลุดไปนะครับหวยออก700สำหรับงวดใหม่คำนวณได้9กับ3ทุกท่าน9กับ3ทางเดินเลขก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอจินดานะครับเป็นสูตรคำนวณเลขเด่นแบบ2ตัว งวดที่ผ่านมา ได้2กับ8นะครับ2กับ8หวยออก700ก็ หลุดไป สำหรับงวดใหม่ได้5กับ4นะครับ5กับ4ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบังเอิญนะครับ2ตัวมา1ตัวงวดที่ผ่านมาคำนวณได้7กับ3นะครับก็จะมีเลข7ไปบนเข้าหลักร้อย หวยออก70051งวดใหม่อยู่ด้านล่าง คำนวณได้5กับ9นะครับ5กับ9แนวทางบังเอิญนะครับ2ตัวมา1ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขเจาะใจลุงหวัง งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายนะครับ เลขเด่น ของลุงหวังคำนวณได้7กับ3ก็จะมีเลข7นะครับที่เข้า ส่วนเลขชุดนั้นหลุดไปนะครับไม่มี700ไม่มี51สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นเหนือใต้ได้4กับ9เด่นสุดเกินจะเป็นเลข4แล้วก็ชุดด้านล่างนะครับ3ตัวได้8 4 5 2ตัวก็ตามนั้นเลยทุกท่าน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางพิสูจน์หลัก10บน งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข0อยู่นะครับสูตรเต็มมีเลข0แต่ว่าตัวเด่นนั้นหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างฝั่งทางซ้าย สูตรเต็มของอาจารย์ได้1 2 5 7 8ครับตัวเด่นของอาจารย์ได้5กับ8ทุกท่าน แนวทางพิสูจน์หลัก10บน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางโคตรแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่านไม่มี700นะครับตรงนี้ ส่วนตัวเลขด้านบนตรงนี้มีเลข7นะครับที่มาทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง ตามนี้เลยนะครับ ตัวเด่นมากก็ได้1ครับเด่นรองได้5สำรองได้0แล้วก็ตัวเลขตรงนี้ได้6 1 4มาต่อกันที่จ่าเขากรวดปักหลัก10บนงวดที่ผ่านมามีเลข0อยู่นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง คำนวณได้1 3 4 5 7 1 3 4 5 7ตัวเด่นของอาจารย์ได้1 4 5ต่อมาก็ปักหลัก10บนของแอดคมเพชรงวดที่ผ่านมาไม่มีเลข0นะครับหลุดไป สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่าง อาจารย์คำนวณได้2 4 6 8 9ตัวเด่นก็เห็นจะเป็น6 8 9ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ